เมื่อพระพุทธเจ้าทรงส่งพระอรหันตสาวกไปประกาศพระพุทธศาสนาณสถานที่ต่างๆเพื่อแสดงพระธรรมที่งามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด เพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่มหาชนเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย และพระองค์เองทรงตรัสบอกแก่พระอรหันตสาวกเหล่านั้นว่า แม้พระองค์ก็จะเสด็จไปที่อุรุเวลาเสนานิคมเพื่อแสดงธรรมเช่นกัน ข้อความต่อไปในพระวินัยปิฎกมีว่าอย่างไรครับ
ทรงอนุญาตบรรพชาและอุปสมบทด้วยไตรสรณคมน์ ข้อ 34 ก็โดยสมัยนั้น ภิกษุทั้งหลาย พากุลบุตรผู้มุ่งบรรพชาและผู้มุ่งอุปสมบทมาจากทิศต่างๆ จากชนบทต่างๆ ด้วยตั้งใจว่าพระผู้มีพระภาคจักให้พวกเขาบรรพชาอุปสมบท ในเพราะเหตุนั้น ทั้งพวกภิกษุทั้งกุลบุตรผู้มุ่งบรรพชา และกุลบุตรผู้มุ่งอุปสมบทย่อมลำบาก ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคประทับในที่สงัดหลีกเร้นอยู่ มีพระทัยปริวิตกเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า บัดนี้ ภิกษุทั้งหลาย พากุลบุตรผู้มุ่งบรรพชา และผู้มุ่งอุปสมบทมาจากทิศต่างๆ จากชนบทต่างๆ ด้วยตั้งใจว่า พระผู้มีพระภาคจักให้พวกเขาบรรพชาอุปสมบท ในเพราะเหตุนั้น ทั้งพวกภิกษุ ทั้งกุลบุตร ผู้มุ่งบรรพชา และกุลบุตร ผู้มุ่งอุปสมบท ย่อมลำบาก ภิฉะนั้น เราพึงอนุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่นแหละ จงให้กุลบุตรทั้งหลาย บรรพชาอุปสมบทในทิศนั้นๆ ในชนบทนั้นๆเถิด ครั้นเวลาเย็น เสด็จออกจากที่เร้น รับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ ในเพราะเหตุเป็นข้าวมูลนั้น ในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น ทรงทำธรรมีกถาแล้ว รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไปในที่สงัด หลีกเร้นอยู่ณที่นี้ ได้มีใจปริวิตกเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า บัดนี้ภิกษุทั้งหลาย พากุลบุตรผู้มุ่งบรรพชา และผู้มุ่งอุปสมบทมาจากทิศต่างๆ จากชนบทต่างๆ ด้วยตั้งใจว่า พระผู้มีพระภาคจะให้พวกเขาบรรพชาอุปสมบท ในเพราะเหตุนั้น ทั้งพวกภิกษุ ทั้งกุลบุตรผู้มุ่งบรรพชา และกุลบุตรผู้มุ่งอุปสมบทย่อมลำบาก ผิฉะนั้น เราพึงอนุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่นแหละ จงให้กุลบุตรทั้งหลายบรรพชาอุปสมบทในทิศนั้นๆในชนบทนั้นๆเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราอนุญาตพวกเธอนั่นแหละ จงให้กุลบุตรทั้งหลายบรรพชาอุปสมบทในทิศนั้นๆในชนบทนั้นๆเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราอนุญาตพวกเธอนั่นแหละ จงให้กุลบุตรทั้งหลายบรรพชาอุปสมบทในทิศนั้นๆในชนบทนั้นๆเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงให้กุลบุตรบรรพชาอุปสมบทอย่างนี้ ขั้นแรกพวกเธอพึงให้กุลบุตรผู้มุ่งบรรพชาและผู้มุ่งอุปสมบทปลงผมและหนวดแล้วให้ครองผ้ากาสายะให้ทำผ้าอุตราสงเฉวียงบ่าให้กราบเท้าภิกษุทั้งหลายแล้วให้นั่งกระยงประคองอัญชลีสั่งว่า เธอจงว่าอย่างนี้ แล้วให้ว่าสรณคมดังนี้ ข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แม้วาระที่สองข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง แม้วาระที่สองข้าพเจ้าถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง แม้วาระที่สองข้าพเจ้าถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แม้วาระที่สามข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง แม้วาระที่สามข้าพเจ้าถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง แม้วาระที่สามข้าพเจ้าถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตบรรพชาอุปสมบท ด้วยไตรสรณคมนี้ คาถาว่าด้วยอุปสมบทด้วยไตรสรณคมจบ
การบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาครั้งแรกนั้น พระพุทธเจ้าทรงประทานการอุปสมบทให้แก่กุลบุตรผู้ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ประสงค์จะขอบวชเป็นภิกษุ โดยพระองค์ทรงประทานเอง ซึ่งเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา ในเอหิภิกขุอุปสัมปทา การให้การอุปสมบทด้วยพระองค์เองนั้นก็แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่ง ท่านผู้ที่บรรลุความเป็นพระอรหันต์ในเพศของคฤหัสถ์ พระพุทธเจ้าจะทรงประทานอุปสมบทด้วยพระพุทธดำรัสว่า จงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมวินัยอันเรากล่าวไว้ดีแล้ว จงประพฤติพรหมจรรย์เถิด ส่วนท่านที่ยังไม่บรรลุความเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าพระองค์จะทรงประทานพระพุทธดำรัสว่า จงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมวินัยอันเรากล่าวไว้ดีแล้ว จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อกระทำที่สิ้นสุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด พระดำรัสประการที่สองนี้ มีพระดำรัสเพิ่มเข้ามาว่าเพื่อทำที่สิ้นสุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด เพราะว่าผู้ที่ขอบวชนั้นยังไม่บรรลุความเป็นพระอรหันต์ ส่วนวิธีที่สองนั้นเรียกว่าติสรณคมนูปสัมปทา คือให้ผู้ที่จะขออุปสมบทนั้นเปล่งวาจาขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ3 รอบด้วยกัน เมื่อรอบที่3จบลง ถือว่าได้รับการอุปสมบทแล้ว วิธีนี้เป็นพุทธานุญาตที่ประทานให้พระสาวก ให้การอุปสมบทแก่กุลบุตรผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธา ประสงค์จะขอบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ส่วนวิธีที่3นั้นก็คือ มอบให้สงฆ์เป็นใหญ่ในการให้การอุปสมบทแก่กุลบุตรผู้มีจิตศรัทธาขอบวชเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา วิธีนี้เรียกว่ายติจตุตถกรรมวาจา โดยเสนอยติในที่ประชุมสงฆ์จำนวน1ครั้ง คือเสนอยติเกี่ยวกับเรื่องมีคนขอบวชต่อสงฆ์ จากนั้นก็ขอความเห็นชอบจากสงฆ์อีก3ครั้ง รวมเป็น4ครั้งกับยติที่เสนอในครั้งแรก วิธีนี้จึงเรียกว่ายติจตุตกรรมวาจา ซึ่งเป็นวิธีที่สงฆ์ให้การอุปสมบทจนถึงปัจจุบันนี้ ส่วนการให้การอุปสมบทโดยวิธีที่สองที่เรียกว่าติสรณคมนูปสัมปทานั้น พระองค์มีพุทธานุญาตให้บวชแก่กุลบุตรผู้มีอายุต่ำกว่า 20 ปีบวชเป็นสามเณร ขั้นตอนและวิธีการที่ให้บวชเป็นสามเณรนั้น ก็มีขั้นตอนเช่นเดียวกันกับการให้บวชกุลบุตรเป็นภิกษุที่ทรงอนุญาตไว้แล้วนั้น คือให้ปลงผมโกนหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัส แล้วเข้าไปหาภิกษุผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นก็ให้กล่าวถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ โดยกล่าว3รอบด้วยกัน เมื่อกล่าวครบรอบที่3คือตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่3ข้าพเจ้าก็ขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ก็ได้ชื่อว่าได้รับการบรรพชาเป็นสามเณรแล้ว จากนั้นก็สมาทานศีล10ข้อด้วยกัน โดยสามเณรมีสิกขาบทคือมีศีลที่จะต้องประพฤติปฏิบัติ จำนวน10สิกขาบท และเสขียวัตรที่จะต้องประพฤติปฏิบัติให้เหมาะสมกับความเป็นสมณะ จำนวน75ข้อด้วยกัน นอกจากการบวช3วิธีดังกล่าวข้างต้นนี้ ยังมีการบวชด้วยวิธีพิเศษโดยพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงประทานเองอีก3วิธีด้วยกันคือ ทรงประทานอุปสมบทแก่พระมหากัสสปะเถระ ด้วยการประทานพระโอวาท3ข้อด้วยกัน 1. เธอจะตั้งความละอาย ความเกรงกลัวในภิกษุเถระปานกลางและใหม่อย่างแรงกล้า 2. จักฟังธรรมประกอบด้วยกุศล จักเงี่ยโสตลงฟังธรรมนั้น จักพิจารณาเนื้อความแห่งธรรมนั้น 3. จักไม่ละกายคตาสติ ความระลึกเป็นไปในกาย พิจารณากายเป็นอารมณ์ เมื่อประทานโอวาท3ประการนี้จบลง ก็ชื่อว่าทรงประทานการอุปสมบทแก่พระมหากัสสปะ หลังจากท่านอุปสมบทแล้วได้8 วัน ท่านก็บรรลุความเป็นพระอรหันต์ การประทานอุปสมบทด้วยวิธีพิเศษประการที่2ก็คือ ทรงประทานอุปสมบทแก่พระนางมหาประชาบดีโคตมี โดยให้พระนางรับครุธรรม8ประการด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วย ภิกษุณีบวชแม้100 ปี ต้องไหว้ลูกรับภิกษุแม้บวชวันนั้น 2. ภิกษุณีจะอยู่จำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีภิกษุไม่ได้ 3. ต้องรับโอวาทต้องถามวันอุโบสถจากภิกษุทุกๆกึ่งเดือน 4. ต้องปวารณาในสงฆ์สองฝ่ายด้วยฐานะ3คือได้เห็นได้ยินได้รังเกียจ 5. เมื่อต้องสังฆาทิเศษต้องประพฤติมานัตในสงฆ์สองฝ่าย 6. ต้องอุปสมบทในสงฆ์สองฝ่าย ต้องเป็นสิกขามานาต้องประพฤติธรรม6ประการจนครบ2 ปี 7. ภิกษุณีจะด่าว่าภิกษุไม่ได้ 8. ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปภิกษุณีจะกล่าวสั่งสอนภิกษุไม่ได้ เปิดโอกาสให้ภิกษุเท่านั้นสอนภิกษุณี ภิกษุณีจะต้องเคารพนับถือตลอดชีวิต เมื่อพระนางมหาประชาบดีโคตมีรับครุธรรม8ประการนี้แล้ว ก็ถือว่าได้รับการอุปสมบทโดยพระศาสดาทรงประทาน การให้อุปสมบทเป็นกรณีพิเศษแบบที่3ก็คือ ทรงอุปทานอุปสมบทแก่โสปาตะสามเณรซึ่งมีอายุ7 ขวบ ด้วยการพยากรณ์ปัญหา พระพุทธเจ้าตรัสถามปัญหาสามเณร เมื่อสามเณรพยากรณ์ปัญหาคือตอบปัญหาแล้ว ก็เป็นอันว่าได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้า วิธีอุปสมบทเป็นกรณีพิเศษนี้มีเพียงเท่านี้ พระองค์ไม่ได้ประทานการอุปสมบทนอกจากนี้แก่ใครเลย สำหรับคำว่าบรรพชา ในความหมายของคำนี้ หมายถึงทั้งบรรพชาเป็นสามเณรหรืออุปสมบทเป็นภิกษุก็ได้ แต่ถ้าเป็นคำที่แยกกัน เช่นคำว่าบรรพชา ในปัจจุบันนี้หมายถึงการบวชเป็นสามเณร ส่วนอุปสมบทนั้นหมายถึงการบวชเป็นพระภิกษุ บรรพชาตามความหมายก็คือเป็นผู้เว้นจากบาป หรือเว้นทั่วจากบาป ทั้งทางกายทั้งทางวาจาทั้งทางใจ อุปสมบทหมายถึงการเข้าถึงความสงบ หรือการขอเข้าถึงความเป็นผู้สงบจากกิเลส เป็นการขัดเกลากายวาจาใจ ให้หลุดพ้นจากกิเลสหลุดพ้นจากความเศร้าหมองทั้งปวง เป็นการประพฤติเนกขัมมะคือการออกจากกาม ทั้งโดยเพศของความเป็นภิกษุ เป็นการสละความติดข้องจากความเป็นคฤหัสถ์ และเป็นเนกขัมมะภายใน คือประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย เพื่อขัดเกลากิเลสทั้งหลายอันมีอวิชชาเป็นต้นให้หมดไปได้ตามลำดับ จนถึงดับกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้น ที่เรียกว่าถึงความเป็นสมณะผู้สงบจากกิเลส หรือถึงความเป็นภิกษุอย่างแท้จริง คือผู้ที่เห็นภัยในวัฏฏะ และสามารถดับไฟในวัฏฏะได้อย่างหมดสิ้นแล้ว